สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านhathaifishing Sukhumvit 85 นะครับ ในที่สุดเราก็ได้จัดชุดนี้สักทีนะครับ กับเจ้าชุดไบสันกระทิงดำนะครับ คู่กับรอกไบสันนะครับสไปเดอร์นี่เจ้าแมงมุมดำนะครับ กับกระทิงดำนะครับ ก็ request กันมาเยอะครับ ช่วงนี้น้ำกำลังมานะครับนะตีกระชากนะครับ สายเขื่อนสายแม่น้ำตอนนี้นี่ ถามกันมาละรัวเลยนะครับ กว่าจะหาของได้นะครับ รอกันมาตั้งแต่ก่อนโควิดนี่กี่เดือนแล้วเนี่ย4 เดือนแล้วนะครับ โอ้โห แล้วก็ได้มาไม่เยอะด้วยอย่างละ20 คันแค่นั้นเองนะครับ มา เดี๋ยวเรามาไล่ให้ดูความสวยนะครับ กับเจ้าไบสันบิ๊กฟิชนะครับ blank X Cross ทั้งคันนะครับ ด้ามก๊อกแท้นะครับ ใส่แหวนแต่งใส่ resist แต่งให้นะครับ แล้วก็ไกด์นะครับ เป็นทรงเคนะครับ สวยๆเลยครับตัวนี้ หัวไกด์ก็ใส่หัวอย่างดีให้นะครับ พร้อมใช้งานนี่ X Cross มาจนถึงปลายคันเลยนะครับ ก็ใครที่ มือแม่น้ำนะครับ สายเขื่อนนะครับ ที่ต้องการรอกชุดราคาประหยัดหน่อยนะครับ ครับ มาต่อกันนะครับพอดีตะกี้ลูกค้าเข้า ก็เซตนี้นะครับ ผมจะจัดเป็นเซตแบบงานเขื่อนงานแม่น้ำเลยนะครับ แล้วก็งานกระชากไปเลยแล้วกันนะครับ กับชุดไบสันบิ๊กฟิชนะครับ เจ้ากระทิงดำนะครับ9ฟุตกับ10ฟุตและลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นคัน9ฟุตหรือคัน10ฟุตนะครับ ก็จับคู่กับเจ้ารอก Black Spider นะครับ หรือว่าเจ้าแมงมุมดำของไบสันนะครับ เบอร์ 5,000 นะครับ ขนาดก็กำลังพอดีเลยนะครับ ใส่ knob แต่งให้นะ ถูกใจครับ ถูกใจสายเขื่อนสายแม่น้ำครับ จับถนัดมือตะปูนทรงรังผึ้งนะครับผ้าเบรกอย่างดี นะครับ ตัว body นั้นเป็นกราไฟต์นะครับ น้ำหนักเบานะครับ นี่สวยมาก นะครับ ก็ชุดนี้มี tester นะครับ คลิปอัดคลิป test นี่แน่น ๆ อยู่แล้วนะครับ ไอ้ขาวชะโดนะครับ สวายนะครับ ครบครบตัวนี้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาจัดเซตกันนะครับ ก็ใครที่จะซื้อคันอย่างเดียว คัน 9 ฟุต 1,490 บาทนะครับ คัน 10 ฟุต 1,590 บาทนะครับ รอกอย่างเดียวนะครับ 1,190 บาทนะครับ มาเดี๋ยวผมรวมให้เลยดีกว่า 1190 นะครับ บวกชุด 9 ฟุตนะครับ เราจะจัดให้ชุดนี้เป็นชุด 9 ฟุต บวก 150 ค่าส่งนะครับ ทั้งหมดจะอยู่ 2,830 บาท เอางี้ผมจัดให้นะครับ 2,690 บาท แถมสายเอ็นเจแปนให้ไปด้วยเลย 1 ม้วนนะครับ ไปถึงจะได้พร้อมใช้งานนะครับ ชุด 9 ฟุตนะครับ 2,690 บาทนะครับ ใครที่จะเอา 10 ฟุตเพิ่ม 100 บาทนะครับ เป็น 2,790 บาท คุณจะได้ชุดแบบสวยๆนะครับโหดๆนะครับ แบบดำดุโหดๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ พร้อมใส่เอ็นเจแปนนะครับ ก็รีบหน่อยนะครับมา weight อยู่ที่ 15-30 นะครับตีเหยื่อเริ่มต้น20 เอ้ย40ถึง120กรัมนะขอโทษทีนะครับ แหมก็ ใครที่มองหาชุดนะครับชุดตกแม่น้ำตกเขื่อนสวยๆนะครับ นะเอาไปอัดรถถังอัดยี่สกนะครับหรือว่า เอาไปตีเหยื่อสดชะโดนะครับจัดได้หมดผมว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะครอบคลุมการใช้งานเวทไม่ได้แข็งมากแต่ก็ไม่ถือว่าอ่อนนะครับเวทกำลังดีนะครอบคลุมการใช้งานครับตัวนี้ โอเคชุด9ฟุต269นะครับชุด10ฟุต279อันนี้รวมส่งเรียบร้อยนะครับถึงหน้าบ้านแถม NJ แปนให้1ม้วนนะครับพร้อมใช้งาน นะครับทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งเลยพี่ผมเอาชุด9ฟุตครับผมเอาชุด10ฟุตครับนะโอเคงั้นเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ